สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Break Out นะครับคุณผู้ชม ก็ สี่จุดหก เอ็ม คือเล่นไปแล้วสองรอบมั้งเกมนี้ซื้อได้ค่อนข้างที่จะเวอร์ถ้าจำไม่ผิด God Mode ได้สูงสุด สิบ เอ็ม อ่าเล่น God Mode นะทุกครั้งเราเล่นอ่ะเฮ้ยแต่นี้อะไรวะเขาอยากลองอ่ะ สี่แสนห้าลองแม่งเลยกัน ก็คือเป็นคูณร้อยฮะอีกรอบนึงดิอ่าถ้าได้จ่ายโอ้แต่กำไรเอ้าได้ respin เว้ยโอ้โหแม่งไม่ได้มาดิตรงกลางอ่ะมันร้อยหมดแล้วแม่งกวนส้นตีนนะครับพูดตรงนะก็คือต้องมาลายไงก็ได้เข้าใจอยู่น่าเล่นนะเนี่ยกูแต่หนักหนักคือเสี่ยงสุดถ้ามันตรงลายจ่ายก็คือมันได้จ่ายหมดเลยเว้ยไม่ได้ respin มาเถอะมาเถอะพี่อย่ากวนพี่มึงดูมันทำนะคนดูเฮ้ยโอ้โห สาม เอ็ม ช่วยชีวิตเกือบหลับเกือบกลับมาได้ครับเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับเอาอีกรอบหนึ่งโหเราโดนไปลึกอยู่นะเมื่อกี้อุ้ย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 คนละตัวครับพอพอเลยพอเลยอีเวนถือว่าได้มันได้มันแต่ว่าจะเล่นแบบอะไรวะเราจะเล่นอันนี้หรือ God Mode เลยดีเอาเคลียร์เอาก่อนแล้วกันมา หนึ่งจุดห้า God Mode เดี๋ยวว่ากันคุณผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำเล่นตามดูเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นคือผมก็พูดตรงว่าผมก็จำตัวจ่ายมันไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันเน้น respin ประมาณนั้นแหละเออนี่น่าจะเป็นการเก็บคูณเนี่ยมันจะมีสีของมันอยู่เห็นไหมเขียวเหลืองเขียวอะไรเนี่ยไอตัวเนี้ยกับฟ้าแล้วก็ชมพูตัวผู้หญิงเห็นว่าตัวไหนจะได้คูณเก็บมันไปก่อนว่างั้นเถอะมีคิวด้วยวะคือกำจัดออกไปเหรอวะโอ้ยังขาดทุนอยู่เยอะนะเดี๋ยวนะแล้ว free spin เหลือเท่าไหร่วะหรือมันเป็น respin อยู่แล้วนะครับ อ่าได้ respin ครับ ก็ต้องลุ้นให้มันมาเพิ่ม ข้างหน้า แถวนี้ นะมึงไม่มาให้มันครบไงไม่งั้นมันเก้าสิบ spin โอ้โหยับเลยนะคุณผู้ชมไม่หนุกว่ะ เอา God Mode เลยดีกว่า God Mode God God Mode หนุกกว่า ถ้าไม่จ่ายก็จบนะ เออถ้าผมจำไม่ผิดคือ God Mode สองหมื่นกว่าเท่า เมื่อกี้เราซื้อ God โอ้โหเราไปกด เล่นต่อ แต่เป็นไม้ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมวันนี้ ก็ถือว่าไม่เจ็บหนักข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน เราไปเผลอกดซื้อฟีเจอร์เดิมนะขอโทษทีคุณผู้ชม ไปข้ามไวๆไป ไม่หนุกว่ะอันเนี้ยผมบอกเลยว่าอะไรก็ไม่รู้ ไม่ชอบเหลี่ยมไม่มา คูณก็น้อยอันเนี้ยนะ เอาอะไรมาก เอาละเยอะละรอบนี้อ่ะมึงมาดิ ตัวคูณสิบสี่อ่ะ มาให้มันเต็มเต็มเห็นปะ โธ่ ระยำ เหมือนกับว่าถ้าเราได้ระเบิดอ่ะมันจะได้รีสปินแบบนี้นะ ห่วยจัดเลยคุณผู้ชม ไปของจริงมันอยู่ตรงนี้ครับไม้ละ ห้าร้อยเค วัดไป อ่าถ้ามาสามตัวขึ้นจะจ่ายนะครับ เป็น หนึ่งพัน เท่าแต่ถ้ามาสี่ สองถ้ามาห้าแหมถ้ามาสี่ก็ถือว่าโอเคแต่ว่าถ้ามาห้าคือ ต้องห้าว่ะจริงๆถ้าสี่มันยัง ถ้าสามเนี่ยเจ๊ง ถ้าสี่มันยังกำไรแค่นิดเดียวเองอะคุณผู้ชมครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยได้ห้าหรือเปล่าเหมือนจะเคย ไม่ได้ แต่มันนิดเดียวเอง มันจะหมื่นโอ้โหอันนี้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ สี่ตัวก่อนอย่างน้อย ห้าตัวไปห้าตัวไปห้า สองหมื่นเท่ามาจนได้ กำไรแล้วเอาไงดีไปดีกว่าไหม ไปดีกว่านะครับผมอย่าไปอยู่ให้มันโดนเลยดีกว่า อันตรายนะครับมาละ ห้าร้อยเค ความมันมันอยู่กันตรง God Mode นั่นเองนะครับเลิกดีกว่าใครชอบลืมกดไลค์กดติดตามใครกดกระดิ่งจะเป็นราชบลรายการคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ววันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ